ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลคิวทองมามองบอลโดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะคุณจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับกับผลบอลเมื่อคืนใครที่ติดตามอาจารย์นะครับที่ห้อง VIP บวกและหน้าไมค์เมื่อคืนนี้ให้กินเต็มทั้งหมดนะครับยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับทั้ง3วิน4วินเลยครับ กินทะลุทุกตัวนะครับเมื่อคืนยินดีกับทุกท่านด้วยครับใครที่อยากติดตามอาจารย์นะครับที่หน้า VIP นะครับก็แอดไลน์มาที่ kendokoty 789 ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับหรือใครจะติดตามที่หน้า Facebook ที่ kendokoty ได้เลยครับหรือใครจะติดตามแฟนเพจของอาจารย์นะครับทีเด็ดหลังโกครับก็แอดไลน์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับหรือแอดเฟซและกดติดตามได้ที่นี่ทุกวันครับอาจารย์ก็จะลง ผลบอลแล้วก็ รายงานการแข่งขันทุกฟุตบอลทุกวันนะครับให้กันที่นี่ทุกวันและพบปะพูดคุยกันได้ทุกๆวันครับแอดกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับสำหรับคิวทองมามองบอลวันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกยูโรป้าลีกนะครับวันนี้2คู่2ตัวเช่นเคยครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลจากอังกฤษครับพบกับเบนฟีก้าจากโปรตุเกสนะครับ ไปดูฟอร์มการแข่งขันของทั้งคู่นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของอาร์เซนอลนะครับ ชนะ1ชนะ1เสมอ1แพ้3ทุกถ้วยทุกรายการนะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของเบนฟีก้า ชนะ2แพ้3ชนะ2เสมอ3นะครับไปทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาเราย้อนไปดูนะครับมีทั้ง4นัดเป็นเบนฟีก้าชนะอาร์เซนอล 2-1 อาร์เซนอลชนะเบนฟีก้า 5-1 อาร์เซนอลชนะเบนฟีก้า 5-2 และนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเบนฟีก้าเสมออาร์เซนอล1-1ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับอาร์เซนอลผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นดูแผ่วๆไปเยอะเลยนะครับ เพราะ 6 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นพวกเขาเก็บชัย ได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนเบนฟิก้าทีมเยือนผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นดูว่าอย่างทรงๆ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับเพราะ 6 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นพวกเขาเก็บชัยได้ 2 เกมเท่านั้นและเสมอไปถึง 4 เกมแถมไม่แพ้ใครมาแล้ว 6 เกมติดต่อกันอีกด้วยนะครับ นัดแรกเสมอกันมา 1-1 นัดนี้เจอกันอีกที่สนามเป็นกลางนะครับ ดูแล้วก็น่าจะสนุกสูสีคู่คี่อีกวันแน่ๆครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ ให้อาร์เซนอลนะครับ เป็นต่อครึ่งควบลูก-10ครึ่งควบลูก-92 ต่อกับเสียน้ำ 98 ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองเบนฟีก้าไปดีกว่าครับ วันนี้ เจอกันที่สนามเป็นกลางนะครับ ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากนัก นัดที่แล้วก็เสมอกันมา 1-1 นะครับ วันนี้อาจารย์มองว่าก็น่าจะเสมอกันไปอีกวันแน่ๆครับ ในเวลา ช่วงนี้อาร์เซนอลฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยนะครับ จึงให้ลองไปดีกว่าครับ คู่นี้ ส่วนคู่ที่ 2 วันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษ พบกับสลาเวียปาร์คจากเช็กนะครับ ไปดูฟอร์มการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ 5 นัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ชนะ 3 เสมอ 2 ทุกถ้วยทุกรายการครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ของ สลาเวียปาร์คชนะ 2 เสมอ 3 ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาก็มี 1 ไฟต์ล่าสุดนะครับ ที่เจอกันก็เป็นสลาเวียปาร์คเสมอเลสเตอร์ 0-0 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับ เจ้าบ้านเลสเตอร์ ผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น แม้ว่านัดแรกจะบุกไปเสมอมาก่อนก็จริงนะครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์มรวมๆ พวกเขาอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีพอสมควรเลยนะครับ เพราะ 5 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นไม่แพ้ใครเลย และยังเก็บชัยได้ถึง 3 เกมอีกด้วยนะครับ ส่วนทีมเยือนสลาเวียปาร์คผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถือว่าฟอร์มดูแผ่วๆไปอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะ 4 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาเก็บชัยได้แค่เพียง 1 เกมเท่านั้นนะครับ ที่เจอกันมาเสมอกันมา 0-0 วันนี้ต้องบุกมาเจอเจ้าจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะครับ เรื่องเล่นในบ้านดุดันเหลือเกิน จึงดูแล้วน่าจะเหนื่อยอีกวันนะครับสำหรับทีมเยือนวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ ให้เลสเตอร์เป็นต่อนะครับ 1 ลูก-5 ลูก-87 ต่อกับได้น้ำ 93 ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อเลสเตอร์ไปดีกว่าครับ วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านด้วย พวกเขาดุดันอยู่แล้ว อาจารย์มองว่าน่าจะยิงผ่านไปได้แน่ครับ วันนี้ 1 เม็ดคิดว่ามีแน่ครับ ถ้าได้เร็วๆ ก็ไหลแน่นอนครับ วันนี้จึงให้ต่อไปดีกว่าครับ คู่นี้ สรุปผล 2 ตัววันนี้ครับ ที่อาจารย์ให้นะครับ ก็คือให้ลองเบนฟีก้าและให้ต่อเลสเตอร์ไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับ วันนี้ ก่อนจบคลิปวันนี้อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์ก็ add ไลน์ไปที่ Kendokoty 789 ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add กันเข้ามาเยอะๆครับ ช่วงนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอลผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ